สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมรายการสุขเกษม GoodTalk ครับ หรือเรียกชื่อว่าสุขเกษมพูดดีครับ รายการนี้ก็จะนำเรื่องราวดีๆมีสาระมาฝากกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้อเตือนเรื่องที่ว่า อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวจัดนะครับ อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวจัดนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวจัด อย่างเช่นว่าแม้แต่พ่อแม่เราก็ไม่เคารพ พี่ๆก็ไม่เคารพ ครูบาอาจารย์ก็ไม่เคารพ ผู้มีพระคุณก็ไม่เคารพ ผลเสียคืออะไรไหมครับ ผลเสียคือ เอ่อนิสัยก็จะทำเป็นคนที่อวดเก่ง มีบุคลิกเป็นคนเหมือนกับยิงยิง ในใจนะ แล้วก็เป็นคนที่จะเอาแต่ได้ เวลาจะให้ใครก็ให้ยาก แต่เวลาได้ฟรีเนี่ยรีบเลยนะครับ ผลเสียของคนที่ถือตัวจัดอีก ข้อหนึ่งก็คือ เขาจะไม่ค่อยอยากจะฝึกฝนเปลี่ยนแปลง ตัวเองครับ เปลี่ยนแปลงยากครับ อีกข้อหนึ่งข้อเสียของเขาก็คือ เขาจะทำอะไรให้ตัวเองเนี่ยดูดีไปหมดในสายตาคนอื่น อย่างเช่นว่าเหมือนก็จะอวดมีเงินอวดมีเงินนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อเสียของคนที่มีมานะถือตัวจัดนะครับ ก็จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่าย คอยแต่จะจ้องจับผิดคน ถือว่าตนดีกว่าใคร หรือ พอเห็นใครดีกว่าตนไม่ได้อิจฉาเลย อันนี้ก็จะมีจะไม่มีความสุขทันทีครับ อีกข้อหนึ่งคือ คนที่ถือตัวจัดนะครับ เวลาทำอะไรก็จะไม่ค่อยเจริญก้าวหน้า จะเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไปนะครับ ดังนั้นทางแก้ก็คือจะต้องคนเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนซะหน่อยนะครับ เรียกว่าต้องมีความเคารพนะใน พระคุณของคุณพ่อคุณแม่ พี่ๆน้องๆหรือญาติ ใครๆก็ตามญาติผู้ใหญ่หรือใครก็ตาม ทำตัวหยิ่งไม่ดีนะครับ อันนี้ทางแก้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ก็เคารพเขานะ คนไหนมีพระคุณก็ให้สำนึกถึงบุญคุณเขา แล้วก็แก้นิสัยในเรื่องแก้ไขเรื่องประหยัดครับ หาความรู้เยอะๆครับก็จะแก้แก้ไขนิสัยความถือตัวจัดของตัวเองได้ครับ วันนี้ผมสุขเกษมแพรมณีจาก FocusMindForum ครับ ก็มาพบกันบ่อยๆ ก็นำเรื่องราวดีๆมาบอกมาคอยเตือนกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็มีทางเดียวที่จะเตือนกันได้ แต่ใครต้องเตือนเองนะครับ ได้แต่บอกกันอย่างนี้ ตอนนี้ก็มีสื่อกันต่างๆนะครับ ผมก่อนจากไปสุขเกษมแพรมณีบอกทุกคนว่าผมรักทุกคนเสมอครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ